สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายหมีได้เป็นอ่าก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะพี่น้องค่ะ ใส่โครงไก่มานำค่ะมื้อนี้ มาค่ะพี่น้อง สดร้อนๆนำกันค่ะ เดี๋ยวยายหมีคนก่อนค่ะ ใส่ไข่มานำค่ะพี่น้อง ทั้งน่องไก่ ทั้งโครงไก่ เลือดไก่ ไข่ไก่ค่ะพี่น้องค่ะ มามาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ อืม เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ แมงวันหลายหลายค่ะพี่น้องวันนี้ อืมแมงวันพี่น้อง อืม อืม ต้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง แมงวันหลายอีหลีค่ะมื้อนี้ อืม อืม ฟ้าวกินก่อนค่ะพี่น้อง แมงวันหลายคักค่ะมื้อนี้ อืม โอ้ย อืม อืม อืมแมงวันพี่น้องค่ะ น่องไก่ค่ะพี่น้อง แทะโครงไก่ค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บคักค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหมีพา อ่า พี่น้องเปลี่ยนมุมค่ะพี่น้องค่ะ ตรงที่ยายหมีนั่งอยู่นี่คือตรงหม้องเก็บ อ่า เก็บฟืนค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายหมีย้านเบื่อ นั่งแต่หม้องหั้นดู๋หลายก็เลยพาเปลี่ยนมุมค่ะมื้อนี้ แต่ว่าก็อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง ยายหมีบ่ได้พาออกนอกบ้านเนาะ เนี่ยเห็นเสาบ่ค่ะพี่น้อง เสาด้านหลัง ข้างเทิงนี่สิเป็นหลังคาค่ะพี่น้อง เป็นหม้องเก็บฟืนค่ะพี่น้องค่ะ เวลาบางเทื่อยายหมีใส่เตาถ่านค่ะ ยายหมีก็สิมาเอาฟืนหม้องนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บ เอ่อ อิฐบล็อกค่ะ หรือว่าพวก อ่า อุปกรณ์เพิ่นเนาะค่ะ ด้านหลังก็สิเป็น อ่า ต้นโมกค่ะพี่น้อง เอ้ย ต้น ต้นพุดค่ะพี่น้อง พุดน้อยค่ะ ทางพุ้นยังค่อยสิเป็นพุด พุดใหญ่ค่ะพี่น้อง ยายหมีสิเป็นคนมัก อ่า ดอกไม้สีขาวค่ะพี่น้องค่ะ ก็ปลูกเอาไว้หลาย หลายต้น หลายชนิดไหมค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกเอาไว้เวลาวันพระเนาะค่ะ ได้เก็บใส่หิ้งพระได้ค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าเวลายายหมีไปใส่บาตรจั่งซี้ค่ะ ก็เอาดอกพุดนี่ล่ะค่ะไป บางเที่ยไปวัดไปหยังจั่งซี้ก็เก็บเอานี่ล่ะค่ะ ต้นไม้อยู่ในบ้านนี่ค่ะ ดอกไม้สีขาวเนาะค่ะ ดอกพุด ก็ถือไปนำค่ะพี่น้อง อืม แมงวัน ผักเอามาก็บ่ได้กินดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายหมีบ่ได้ไปตลาดบ่มีโหระพาค่ะพี่น้องค่ะ ได้แต่อั่นอิหยังมาก็บ่รู้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้กินดอก เพราะฟ้าวกินก๋วยเตี๋ยวแมงวันหลายค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ชวนพี่น้องเว้าเนาะค่ะ เว้านัวหัวม่วนกันไปเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ อู้แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม ไปแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ถ้ายายหมีกินบ่สุภาพกินมูมมาม ยายหมีก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ก่อนจากกันมื้อนี้เนาะค่ะ ยายหมีก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ